สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำที่ใส่แมสให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ความยาวความกว้างนะคะ แล้วมาวัดอีกนิ้ว1 4นะคะ ใครไม่เข้าใจนิ้ว1 4ก็คือ นิ้วกับ2ขีดนะคะ แล้วก็มาพับนะคะ พับด้านที่ว่ายาว9นิ้วครึ่งนะคะ เพื่อนๆ พับความยาวนะคะ แล้วก็เอาไปเย็บนะคะอันนี้ และนี่สายที่ว่าเราจะใส่แมสนะคะยาว6นิ้วนะคะกว้าง3นิ้วนะคะ เพื่อนๆแล้วก็รีดแบบนี้นะคะ ทำ2ชิ้นเหมือนกันเลยนะคะอันนี้ รีดแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้ถึงขั้นตอนการเย็บนะคะ เราก็เย็บริมๆนะคะ เย็บทั้งสองข้างค่ะ เราก็มารีดนะคะ อันนี้ตัวเองจะใช้ บอกเป็นนิ้วนะคะ คือเป็นช่างเสื้อนะคะ คือไม่ค่อยใช้เซนนะคะ ไม่เหมือนช่างผ้าผู้หญิงนะคะ อันนี้นิ้ว3 4คือนิ้วครึ่งกับ2ขีดนะคะ เพื่อนๆ แล้วเรามารีดนะคะ แล้วมากรีด1นิ้วนะคะ อันนี้กรีดทั้ง4ด้านเลยนะคะ นี่แหละค่ะ2นิ้ว แล้วก็ขีดตามรูปนี้นะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอาไปเย็บกันนะคะ นี่ รีดเนี่ยนะคะพอเย็บเสร็จก็เอามารีดแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็เราก็พับสองฝั่งนี้แหละค่ะ อันนี้วัดนิ้ว 1 4นะคะแล้วก็รีดนะคะ แล้วก็มาวัดนะคะรีดเสร็จแล้วนะคะ ใครจะเย็บก่อนก็ได้นะคะรีดเสร็จก็ต้องเย็บอยู่แล้วแต่อันนี้ตัวเองจะเอามาวัดอันนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เย็บทีเดียวเลยค่ะจะได้ ทีเดียวเสร็จไปเลยนะคะอันนี้ อันนี้กลับเสร็จก็เอาไปรีดนะคะ เพราะว่ารีดเสร็จนะคะ เราก็เอามาเย็บริมๆนะคะ อันนี้ถึงขั้นตอนการติดนะคะเพื่อนๆอันนี้เรามาติดแล้วนะคะ ที่จะใส่แมสเข้าไปนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถึงขั้นตอนการใส่แมสนะคะ เพื่อนๆ ก็ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้เหมาะกับ คุณผู้หญิงมากเลยนะคะ ที่ใครชอบทาสีลิปสติกนะคะ ไม่อยากให้ลิปสติกติดแมสนะคะ เพื่อนๆ ลองไปทำตามดูนะคะ ที่ใส่แมสนะคะ ใส่ได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพกันนะคะ ห่างไกลโรคกันค่ะ ขอบคุณค่ะ